แจ่วปลาแดก
แจ่วไปได้แจ่วกินกับปี้งไก่เพิ่นตำใหม่ๆบ่มีบูดเด้
บ่มีนี่เลยนี่ สัญลักษณ์ของเมืองคง
เรา
<laughs> เท่าไหร่นี่พอตัวนี้
หกสิบพัน
โอ้หกสิบพัน
คุณบ่ได้เพิ่นหด
สูตรสูตรพิเศษเลยได้นี่
หดให้มันแดงบัดปิ้งเลย
ขายปิ้งไก่สดๆเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้กำลังขายปิ้งไก่ให้ลูกค้าเนาะ
ปิ้งดิบๆโลละปิ้งแบบบ่ได้ลวกได้ต้มคือเขาว่า
<laughs> สบายดีสบายดีพี่น้อง
แม่นทุกคน
ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านนาปงเนาะเมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน <laughs> มาเบิ่งปิ้งไก่นี่ปิ้งไก่สูตรตำรับเลยนี่นะ ปิ้งไก่นี่มาแต่ แต่ปู่แต่ย่าหมดแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ต้นตำรับ ร้อยปี สูตรเพิ่น นี่เนาะเพิ่นกำลัง กำลังสิปิ้ง นี่เลยอันนี้คือบรรยากาศนาปง บ้านนาปงเนาะ นี่นี่เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศอันนี้คือทางไปปักเซ่เนาะ อันนี้คือทางเขาแขวงสาละวัน และนี่ก็เป็นทางไปสวรรค์เนาะ
เด้จะไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้านนางปู ปิ้งไก่นาปงเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งบรรยากาศ
ทั้งเหล่าขาวทั้งเจ้ายางไปหันทั้งเบือกมา
<laughs> อันนี้เจ้าของห้านเนาะสัมภาษณ์เจ้าของห้านก่อน เจ้าของห้านชื่อหยังนี่
สีเมืองสีเมืองโทสีเมือง
สีเมืองเนาะขอสีเมือง เป็นขายปิ้งไก่อยู่บ้านนาปงนี่แหละ นี่ นี่มาเบิ่ง
บองยา
มี
สิมีบองยาสิมีเหล่า อันนั้นอัวตัวนั้นแม่นหม่ำมั่วอะไรตัวนี้
อัวเนาะ หม่ำ
ตัวแม่น
คอไทยนี่พอ
พอสิบห้าพัน
ขอสิบมา
สิบห้าพันกีบตัวนั้นพอห้าพัน
ขอหาพันโอ้ก็พอกินอยู่เนาะ
ตัวนั้นสองพอ
นี่เลยนี่ สัญลักษณ์ของเมืองคง
เหล่าขาวตัวนี้เหล่าขาวตัวนี้บ่ได้บองตัวนี้สิบองแล้ว
<laughs> เหล่าขาวเมืองคง ตัวนั้นบ้องยังพอ
ตัวนี้สิบองยาเสือโครงกับกับปล่อยหลอดค้อนยัง
เสือโคร่ง ตัวนี้ตกเท่าไหร่
ตัวนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ตัวนี้ก็ห้าสิบคือ
ตุกหน่อยเด้
สาม
ตุกหน่อยเศร้าเนาะ
เก้าพันกีบ
ตัวตัว
ตัวในนี่ก็แสนกีบ
ตัวนี้สิแพงกว่าบ่ตัวนี้
ตัวดองสิลื่นกันหาพัน
โอ้ห้าสิบห้าเนาะ
พันห้าสิบห้า โอ้ว่าคายาเด้
มี ครบเลย ตุกใหญ่เด้อพอ
แสนหนึ่ง
ตุกใหญ่แสนหนึ่งโอ
ว่าราคามัน้ก้านหนึ่งมันสามแสนเจ็ดแต่ยังมันขึ้น
โดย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  อันนี้ก็
สิบห้าพันกีบ
สิบห้าพันเนาะปิ้ง ปลาเค็ม
เป็นปลาเป็นปลาโค
โอ้ปลาคอปลาแห้ง
ปลาแห้ง ตัวนั้นสินงัวสินงัวแดดหนึ่งบ่สินสองแดดเขาเอิ้นสินสองแดด
สิ่งสองเนี่ยเนาะพี่น้องผู้ใดไกลไปไกลมาสิขึ้นเมื่อเวียงกับมาเวหานพอบันไดเนาะ นี่ตัวนี้ปิ้งไก่ ใหญ่ๆเลย เท่าไหร่นี่พอตัวนี้ โอ้หกสิบพัน พอซื้ออยู่ได้เนาะหกสิบพันเงินเงินบาทเท่าไหร่
ไม่เงินบาทมันขึ้นเดี๋ยวนี้มันก็สิเท่าได
ประมาณ
ไล่มันกัน
ประมาณร้อยหนึ่งเนาะ
เออแม่นแหละร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งเออตัวละร้อยพี่น้องเลยโอ้ยถือแห้งเลยนี่ก็ร้อยหนึ่งนี่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นเครื่องใน
ไม่นึงสิบกีบ
ไม้หนึ่งสิบพัน เงินบาทก็เท่าไหร่วะ ประมาณ
เช้าบาท
สามบาทเนาะ
นี่
แม่นบ่
ช่วยเช้าบาทเป็นใกล้สิบพัน
เออ โอ้ยาวเลยพี่น้องเอ้ยยาวเลยเนาะทางนี้ก็มี เพิ่นสิขายเรียนกันเลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง กำลังเกียมสิปิ้งเนาะ นี่ปิ้งแบบนี้เลยนี่มาเบิ่งนี่ นี่นี่มาถามสูตรเพิ่นนี่
นี่ ตัวนี้ก็แจ่วเหนียวที่ว่าเพิ่นตำเอง
เออเอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก่อน แจ่วปลาแดก
แจ่วไปได้แจ่วกินกับปิ้งไก่เพิ่นตำใหม่ๆบ่มีบูดเด้
บ่มีปู
แต่เพิ่นสิหายขาย
ตำใส่กระป๋องเนาะใส่กระป๋อง
ก็หายเด้หายขาย
อืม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  นี่ตัวนี้เลยตัวนี้
นี่เพิ่นบด
ตัวนี้สูตรพิเศษเลยได้เนี่ยสูตรพิเศษเลยได้เนี่ย
นี่เพิ่นบด บดให้มันแดงบัดบดให้มันแดงบัดปีเลย อันบ่บดมันสิบ่แดงบ่บดมันสิบ่แดง
เฮ็ดได้เลยบ่พอเฮ็ดได้เลยบ่พอ
นี่ต้องบดเปียกๆนี่ต้องบดเปียกๆ
แซ่เลยเนาะแซ่เลยเนาะสูตรนี่สูตรนี่
ใส่หยังแน่นี่บอกได้
ใส่หยังแน่
นี่อันนี้แน่เขาใส่
อืมอืมอืม
แต่ว่าบัดนี้มีมีนี่เด้สูตร คันบ่มีตัวนี้บ่ได้ต้องใส่ซอสมันทำให้แดงเด้
ซอส โอ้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 
แล้วก็บัดนี้เครื่องแทะเครื่องเทศท่าก็แม่น
ตัวนี้
สีไข่ เคี่ยวสีไข่ข้างในได้จังหอมท่าหนามันซั่นมันสิบ่แซ่บได้ก็บ่ใส่ตัวนี้มีเป็นนัวในนี่กับสีไข่
โอ ถือว่าตัวนี้ปรุงเรียบร้อย
ปรุงเรียบร้อยแล้วมาท่าท่าแล้วก็ปิ้ง
อืม มีหลายขั้นตอนเนาะตัวนี้หันเฮามักน้ำซุปก่อน ให้มันนุ่ม
แต่รุ่นสูตรแต่ก่อนๆเพิ่นใส่น้ำมะขามสุก
รสจังซี่ อ๋อ
มะขามสุกเฮาปอกแช่น้ำมาแต่สูตรแต่มันทันสมัยมาเอาเครื่องใหม่แต่กี้น้ำมะขามสุกได้ทำให้แดงงามแบบอัง
โดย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  โอ้
แต่วังเศร้ากว่าปีสามสิบ
คือว่า สูตรรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาแม่นใส่มะขามอืม
แต่ก็ยังน้อยนะ น้ำมะขามสุก แต่กี้ไก่ลาดสิมีใส่เกี่ยวในตีนเดี๋ยวนี้เพิ่นก็แยกออกมา แต่กี้มันอยู่ในโต้เลยได้เครื่องนั้น
<laughs> โดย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  อันนี้เนาะนี่เครื่องในเพิ่นขายแยกไม้เท่าไดนี่พอ
ไม่สิครับ
เออไม้สิบพันเนาะเพิ่นว่า
แล้วก็กิน
มีใส่ ไต ก้น
ตัวนี้เพิ่นลวกใส่นี่เพิ่นต้มคักแน่จังมาเสีย
โอ
ต้มแต่เฉพาะใส่ซุมื้ออื่นบ่ได้ต้มได้คันบ่ต้มบ่ได้มันเปื่อยได้ก็บ่ต้ม
้ อืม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  อืมอืมอืมเนาะ
เบิ่งเบิ่งสิ
และพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านนาปงเนาะเฮาเคยไกลไปไกลมาอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ลงมาสัมผัสวิถีชีวิตของเพิ่นแนวนี้จักเทื่อ นี่มาเห็นแบบเป็นๆเลย นี่บ่าวติ่งก็มาถ่ายเบิ่ง <laughs> อันนี้มักไว้จักมื้อพอ
โอ้ยข้าวเดียวนึงนะบ่ได้ต้ม ประมาณสิบนาทีก็มันได้รส
บรรยากาศ บ้านนาปงเนาะ ตอนนี้คนกำลังเกี่ยมสิ เดินทาง เมื่อสวรรค์ สารวันปากเซเนาะ ถือว่าเป็นจุดสามแยกเศรษฐกิจ หม่องนี้เนาะ ทางหน้าเฮาก็เป็นทางเข้าไปแขวงสาละวันจากจุดนี้เจ็ดสิบกิโลเมตรเข้าไปทางในเนาะ สังเกตเบิ่งบ้านนาปงเนาะจะขายปิ้งไก่เต็มเลย นี่ ขายเต็มทางเลยนะระหว่างสองข้างทางมีเลยนี่ นี่ เกี่ยมแล้วเนี่ยเกี่ยม เกี่ยมส่งสินค้าเนาะ อันนี้ก็เป็นรถตู้รถโดยสารเขาเจ้าสิขึ้นไป สวรรค์เนาะ อู้หลายแห่งเนาะ นี่เลยพี่น้องเอ้ยกายไปกายมาก็อย่ามาลืมแวะห่านพอเพิ่นเนาะ ห่านปูหน้าห่านนางปูปิ้งไก่นับปงเนาะขาย ครบเบิดเลยบ่ว่าจะเป็นเหล้าขาวเมืองคงขนมขบเคียบอืมปิ้งแบบสดๆให้เลยแล้วนะ ตอนนี้กำลังขายปิ้งไก่ให้ลูกค้าเนาะ ขายปิ้งไก่สดๆเลยเนาะ <laughs> จ้าๆเลย ตอนนี้ครับบ่าวติ่งกำลังสิขึ้นไปสะหวันนะเขต ระหว่าง ระหว่างทางไปสะหวันนะเขตบ้านนาปงเพิ่นก็สิขายปิ้งไก่แบบนี้เลยเนาะ บรรยากาศ ผู้โดยสารกำลังสิขึ้นไปสวรรค์นะพี่น้อง ขายปิ้งไก่ข้างทางเลย ตอนนี้ขึ้นมารถละ ภายในรถโอ้เย็นเลย แอร์เย็นฉ่ำเลย ฮอดคิวรถสวรรค์แล้วเนาะ สะหวันนะเขตซิตี้ ตอนนี้ถ้า ลุงมารับ รถนี่ไปเนี่ยมุกดาหารสวรรค์ ตอนนี้เราอยู่ที่คิวรถสะหวันนะเขตเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดสะหวันนะเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็คือลุงเราออกมารับ ซึ่งว่ามาสะหวันนะเขตครั้งนี้บ่าวติ่งก็มาเฮ็ดเวียกเนาะมาทำภารกิจหน่อยหนึ่ง บ่รู้ว่าสิได้เลาะ ตัวเมืองสะหวันนะเขตหรือบ่เนาะเนื่องจากว่าเราก็บ่ได้มาหลิ้นมาเที่ยวนะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆของตัวเมืองสะหวันนะเขตให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็คือวงเวียนไดโนเสาร์เป็นจุดใจกลางของเทศบาล นครไกสอนหรือว่าแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม พ้อกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี